กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive ครับโดยคลิปนี้เราจะมาแนะนำทีมตี Binah Insane กันนะครับนะต้องยอมรับครับผมว่า Binah Insane เนี่ยเป็นบอสที่ค่อนข้างจะถือว่าง่ายมากๆนะครับผมนะจุดเด่นของบอสตัวนี้ก็คือพลังโจมตีที่รุนแรงนะครับผมแล้วก็เกราะป้องกันที่หนามากนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราสามารถผ่านตรง2จุดนี้ไปได้ครับผมนะก็การจะทำ clan Binah ให้ได้สวยๆครับผมก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับมาดูกันดีกว่าครับผมว่าตาแมวใช้ทีมอะไรบ้างนะ มาเริ่มต้นในส่วนของทีมแรกของเรากันเลยนะครับนะโดยทีมแรกก็จะเป็น full damage นะครับผมนะก็จะเป็นตัวของดีๆครับผมเด็ดๆของรอบนี้เลยนะก็จะเป็นในส่วนของมิกะคันนะชุดว่ายน้ำครับผมแล้วก็อุ้ยแล้วก็มากินะครับแล้วก็ตัว buff ครับผมก็จะเป็นฮิมารินะครับผมนะแล้วก็ตัวของอาโกะนะครับนะ โดยหลักๆครับผมก็จะเป็นนะครับผมนะตัวของคันนะเนี่ยจะยืมเพื่อนนะครับผมเพราะว่าคันนะนี่ของผมนี่เป็น5ดาวปืน2แล้วร้อยแล้วนะครับนะก็ถือว่าสุดยอดมากแล้วก็สำคัญครับผมนะก็น่าจะเป็นในส่วนของ EX Skill นะครับผมนะเพราะว่าคันนะนี่คือเราจะได้ครับผมในเรื่องของการ ช่วยลดเกราะนะครับผมนะยิ่งถ้าเกิดเราปลดเป็น5ดาวปืน2เนี่ยก็จะได้ในส่วนของระยะเพิ่มระยะครับผมเอฟเฟกต์อันตรายนะก็คือ debuff นานขึ้นครับแล้วก็ EX Skill ของคันนะครับผมก็จะลดป้องกันได้เยอะมากจึงเหมาะมากครับผมกับการเอามาเล่นคู่กับ Binah และก็หากเราเล่นอุ้ยนะครับผมนะก็สามารถช่วยในเรื่องของการลดค่า cost นะครับผมนะถึง2รอบเลยแล้วก็มีตัว buff แรงๆครับผมอย่างตัวของฮิมารินะครับผมแล้วก็ตัวของอาโกะนะแล้วก็ตามด้วยส่วนของตัวมิกะเป็นเบดาเบสครับผมมากิก็เป็นตัวแจก debuff นะเลือดพลังลดป้องกันเป็นหลักครับ โอเคตำแหน่งก็จะประมาณนี้นะ set skill ช่วงต้นนะครับผมนะก็จะเป็นตัวของอุ้ยนะครับผมนะอุ้ยแล้วก็คันนะแล้วก็มิกะนะ อ่ะโอเคครับผมต่อไปไปดูส่วนของ run skill กันเลยครับ มาเริ่มต้นนะครับผมก็จะใช้อุ้ยครับผมนะลดค่า cost ให้กับตัวกับมิกาก่อนเลยนะ จากนั้นครับผมก็ตามด้วย skill ของคันนะนะครับนะหรือถ้าเกิดใครไม่มีคันนะก็อากาเนะก็ได้ ฮะ ต่อไปครับผมนะก็สะสมค่า cost ครับผมให้อยู่ที่9นะครับผมนะและจากนั้นครับผมเราก็จะปรับ speed เหลือ1นะ แล้วก็ต่อเลยนะครับผมนะก็ใช้เป็นส่วนของ skill นะครับผมนะก็จะเป็น มิกะนะครับผมนะแล้วก็ตัวของฮิคารินะครับผมนะแล้วก็ต่อด้วยตัวของอาโกะนะครับ แล้วก็ skill ครับผมของตัวนะครับผมคันนะอีกรอบหนึ่ง ฮะ แล้วก็ต่อกันครับในส่วนของตัวมิกะอีกทีนึงนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับผมนะแล้วก็ใช้ skill ของอุ้ยนะครับอีกรอบหนึ่ง จากนั้นก็จะใช้ครับผมนะสะสมค่าคอร์ส9นะครับนะ แล้วก็ต่อเลยนะครับนะ
テクニックが満点ですから。ここは私が守るから。
ก็ประมาณนี้ครับตายตั้งแต่เฟส2ไม่ต้องรอเข้าเสียเวลาเฟส3นะครับนะ
素晴らしい結果だね。先生から見てどう？
ก็โอเคครับนะ <laughs> ง่ายๆไม่ต้องเสียเวลาเข้าเฟส3ครับนะนี่คือในส่วนของทีมที่1นะครับนะที่เราจะขอแนะนำนะ อันนี้เป็นในส่วนของทีมที่2นะครับผมนะโดยทีมที่2ครับเราจะใช้ตัวของน้องมิยูครับผมนะแทนในส่วนของตัวละครอย่างตัวของ อุยนะครับผมนะบางท่านไม่มีอุยนะครับผมนะก็สามารถใช้ตัวละคร damage ครับผมนะตัวอย่างมิยูนะครับผมนะก็เอามาใช้งานได้นะก็อย่างที่เห็นอยู่ครับนะว่าน้องแกก็ยังถือว่าใช้งานได้ดีนะพอมีของรักมาแล้วนะและเหมือนเดิมครับผมนะตัว key หลักนะก็ยังคงเป็นมากิกับมิกะ2คนนี้นะครับและตัวละครลดเกาะครับผมนะก็คราวนี้ก็จะเป็นดาวเกตลงมาครับผมเป็นตัวของอากาเนะนะครับนะและก็ยังคงใช้ครับผมนะตัวของฟูกะครับผมเป็นตัวลดค่าคอร์สนะถ้าเกิดใครไม่มีอุยนะก็ใช้ฟูกะนะครับผมลดค่าคอร์สก็ถือโอเคนะฮิมาริครับผมนะก็ยังคงเป็นตัว buff attack เช่นเดิมนะ ในส่วนของ skill นะครับผมนะแต่ละตัวนะก็ประมาณนี้ครับมากิจะเป็นออแม็กนะครับนะมิกะนะครับผมออแม็กเช่นเดียวกัน อากาเดะครับผมสำคัญที่สุดก็คือ EX Skill นะครับผมนะแล้วก็มิยูครับผมก็จะเป็นในส่วนของ EX Skill กับ skill พื้นฐานนะครับนะสองอันนี้นะโดยตัวของมิยูครับผมจะทำการนะครับผมใส่ของรักเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็อย่างที่เห็นอยู่ครับผมน้องแกยังเป็น3ดาวอยู่ ฟูกะนะครับผมนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฟูกะจะเป็นไปได้ก็ออแม็กนะครับผมแล้วก็ตัวของพิมารินะครับผมนะก็ skill สำคัญก็คือมี EX Skill ครับผมกับ skill รองนะแต่ถ้าเกิดใครที่อัพเป็น5ดาวปืน2แล้วก็ต้องอัพในส่วนของ skill ติดตัวมาด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะที่เหลือครับผมนะก็ไปดูครับผมในส่วนของการ skill run skill แป๊บหนึ่งนะสตาร์ทเริ่มต้นนะครับผมนะก็จะเป็น skill ของตัว มิกะนะครับผมนะแล้วก็ตัวของอากาเดะนะครับผมแล้วก็ตัวของฟูกะนะอันนี้คือ skill เริ่มต้นของเราครับ แล้วก็ไปดูในส่วนของการ run skill เลยครับ มาเริ่มต้น run skill กันเลยนะครับนะอย่างแรกก็จะทำการสะสมค่าคอร์สก่อนนะอย่าเพิ่งทำอะไรนะจนกว่าค่าคอร์สจะมีประมาณ9ถึง10นะครับนะตรงส่วนนี้ก็พอประมาณ9ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็สามารถใช้ skill ของอากาเดะเริ่มเปิดก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยส่วนของตัวฟูกะนะครับผมลดค่าคอร์สให้กับมิกะแล้วก็ตามด้วยในส่วนของ skill นะครับผมของมิกะนะครับผมนะแล้วก็ตามด้วยตัวของฮิบาริ buff ทันที
私が守る。
แล้วก็ตามด้วยตัวของมิยูนะครับ แล้วก็ฟูกะทีหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยพอสะสมค่าคอร์สได้3ปุ๊บก็เอาเลยครับผมในส่วนของตัวมิกะยิงทันทีเลยครับ
ここは私が守るから。
ก็ damage อาจจะสู้ทีมแรกไม่ได้นะครับนะแต่ก็ถือว่าช่วยได้เยอะอยู่นะในเรื่องของคนที่ยังไม่มีตัวละครที่ใช้งานนะครับนะเอาละครับผมนะเดี๋ยวสะสมค่าคอร์สนะตรงส่วนนี้เนี่ยอย่าเพิ่งรีบใช้ skill ของอากาเนะนะเพราะว่ารอให้บอสมันเปลี่ยน phase ก่อน ตอนนี้ก็เข้าสู่ phase 2แล้วนะครับนะก็ใช้ skill ของอากาเนะครับผมนะยิงลดค่าเกราะนะระหว่างนั้นก็จะใช้ตัวของฮิมารินะครับผมนะ buff ให้กับตัวของมิกะด้วย
この
พอ buff เสร็จปุ๊บอากาเนะยิงปุ๊บนะตามด้วยตัวของฟูกะนะครับผมทันทีนะ แล้วก็มิกะยิงเลยนะครับ ความจริงตัวนี้ต้อง run ฮิมารินะแต่ผมลืมเผลอ run ที่ ตัวของฮิมาริอีกรอบหนึ่งไปแต่ไม่เป็นไรนะก็ต่อเลยครับผมนะ skill ของตัวมิยูนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยตัวของฟูกะนะครับผมอีกทีหนึ่งนะแล้วก็รอเข้าสู่ phase 3แล้วก็เขายิงได้เลย อันนี้ก็คือในส่วนของคะแนนทีมนะครับผมนะเผื่อใครที่ตัวละครไม่พร้อมนะครับผมนะก็ใช้ทีมนี้ได้นะเพราะว่าจะมีการเปลี่ยนตัวละครหลายตัวอยู่ให้สามารถเล่นได้ง่ายขึ้น โอเคครับก็ประมาณนี้นะในส่วนของทีมแนะนำครับผมในการตี Binah ก็ยอมรับว่าตัวของมากิกับมิกะยังคงสำคัญอยู่นะอากาเดะก็เอามาช่วยลดก่อนได้ดีนะครับนะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมนะหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีนะครับ